Design Test Case กรอกบัตรประจำตัวประชาชนยังไงให้ปังมาดู จ้า มา มา design test case เกี่ยวกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกันเถอะอ่ะ จากหน้าจอนะคะมี label เป็นกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็มี text box นะคะกล่องสีเหลืองๆอะค่ะหนึ่งกล่องสำหรับ Input หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนาะ มีดอกจันสีแดง แล้วก็มีnext นะคะอ่าฮะ requirement เป็นแบบนี้ค่ะ 1. หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นตัวเลข 13 หลัก 2. ไม่อนุญาตให้เป็นค่าว่างหรือเว้นวรรคนะคะ 3. ไม่อนุญาตให้กรอกเป็นตัวอักษรหรืออักขระพิเศษ เมื่อเราเข้าใจ requirement แล้วนะคะ เราก็มาเริ่ม design test case กันเถอะค่ะ เช่นเคย จากตารางนี้นะคะก็จะมี no นะคะก็คืออช่องของ number ของ test case แล้วก็ scenario นะคะ test case data test expected result แล้วก็ type ของ test case นะคะ ในหัวข้อนี้ scenario นั้นขอแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ ๆ คือ validate and verify นะคะ 1. Validate data การตรวจสอบค่าว่าง Test case ไม่กรอกข้อมูลใด ๆ แล้วกด next Data test ก็เหมือนกันไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยแล้วกด next Expected result แสดงข้อความแจ้งเตือนให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน Type ของ Test case จะเป็น negative นะคะ Scenario ที่ 2 Validate Data การกรอกบัตรประจำตัวประชาชน Test Case กรอกข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลข Step กรอกข้อมูลเป็นตัวอักษรตัวอย่างเช่น ABC แล้วกดปุ่ม Next Expected Result แสดงข้อความแจ้งเตือนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กรุณาตรวจสอบ Type ของ Test Case เป็น Negative ค่ะ ข้อต่อไปเป็นกรอกข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลข Step ข้อที่ 1 กรอกข้อมูลเป็นอักขระพิเศษ เช่น เลข 1 เว้นวรรค at sign เว้นวรรคตัว A ใหญ่ V C และตัว string จากนั้นกดปุ่ม next Expected result แสดงข้อความแจ้งเตือนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องกรุณาตรวจสอบ ข้อต่อไป กรอกตัวเลขไม่ครบ 13 หลัก Step ข้อที่ 1 กรอกตัวเลขไม่ครบ 13 หลัก เช่น 5 6 4 1 จากนั้นกดปุ่ม next Expected result แสดงข้อความแจ้งเตือนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กรุณาตรวจสอบ ข้อต่อไป อยู่ใน scenario ของการ verify data นะคะ verify data ข้อแรกนะคะก็คืออยู่ test case number 5 นะคะตรวจสอบ format หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยังไง กรอกตัวเลขครบ 13 หลักแต่ไม่ถูก format step ก็คือ กรอกตัวเลข 13 หลัก เช่น เลข 1 2 3 4 5 6 7 9 0 1 2 3 จากนั้นกดปุ่ม next Expected result แสดงข้อความแจ้งเตือนกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กรุณาตรวจสอบ และข้อสุดท้าย Verify Data กรอกข้อมูลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เคสก็คือ กรอกข้อมูลนะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นตัวเลขครบ 13 หลักนะคะตัวอย่างเช่น 17 7 แล้วก็ 08 ตัวแล้วก็ 45 จากนั้นกดปุ่ม next เคสนี้ค่ะ เคสสุดท้ายเป็น Happy Case นะคะถ้าเรากรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนถูก format นะคะก็เมื่อเรากดปุ่ม next นะคะ ระบบก็จะสามารถไปทำงานใน step ต่อไปได้นะคะแล้วก็ type ของ test case เป็น positive นะคะค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะไว้คราวหน้าจะเอาข้อมูลดีๆ มาฝากทุกคนอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ